สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณบี คุณบีเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ที่บีอายุเพียงแค่ แปดถึงเก้า ขวบ ครอบครัวของบีมีกันอยู่สามคน พ่อแม่และบีเอง ในครอบครัวของบีนั้นก็ฐานะค่อนข้างที่จะพอมีพอกินอยู่ ที่บ้านจะเปิดเป็นร้านขายข้าวแกง แล้วก็จะมีพวกอาหารตามสั่งด้วยเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนไปกระทั่งประมาณ สามสี่ ทุ่ม แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่มันเป็นต้นเหตุทำให้ครอบครัวของบีนั้น ตกระกำลำบากมาก ในช่วงนั้นที่ร้านของแม่ ขายของไม่ค่อยได้เลย ไม่รู้ว่าเนื่องด้วยเศรษฐกิจหรือเป็นเพราะอะไรกันแน่ ที่ร้านไม่มีคนมานั่งกินข้าวเลยข้าวแกงต่างๆที่แม่ทำเอาไว้คือเหลือทุกวัน ซึ่งในช่วงที่แม่ขายดี คือแกงที่แม่ทำเอาไว้จะไม่เหลือเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นวัตถุดิบที่เอาไว้ทำอาหารตามสั่ง มันก็สามารถเก็บเอาไว้ได้เป็นวันสองวันอีก แต่พวกข้าวแกงเนี่ย คือถ้าขายไม่ได้ก็ต้องเททิ้งอย่างเดียว แม่ก็เครียดหนักมาก รายได้หลักๆมาจากร้านข้าวแกงนี่แหละค่ะส่วนพ่อนั้นก็รับจ้างทั่วไป แม่ก็เลยมีอาการเครียด ไหนจะต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถ มีอยู่วันหนึ่ง น้าพร ซึ่งเป็นเพื่อนของแม่ น้าพรแกเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของดวงมาก แกมาหาแม่ที่บ้าน แกก็เลยทักแม่ว่า ทำไมช่วงนี้ไม่มีคนมาที่ร้านเลย แม่ก็เลยบอกไปว่าช่วงนี้ขายของไม่ค่อยได้เลย ลูกค้าไม่รู้หายไปไหนกันหมด ข้าวแกงก็เหลือทุกวัน แม่ก็บ่นให้น้าพรฟัง น้าพรก็เลยคุยกับแม่ว่า เอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปไหว้ศาลที่หนึ่ง บีเองก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นศาลที่ไหนและเป็นศาลอะไร แต่รู้แค่ว่า แม่ไปบนบานกับศาลดังกล่าวมา น้าพรก็บอกว่า แกเคยไปกราบไหว้ที่ศาลที่นี่มาแล้วขออะไรก็ได้ดังสมใจหวังทุกอย่าง แกก็เลยพูดเชิญชวนแม่ให้ไปลองดูณตอนนั้นแม่เองก็ไม่รู้จะทำยังไง ไปลองขอดูก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหาย แต่แม่ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก ซึ่งแม่ของเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่ แม่ก็เลยลองเสี่ยงดู ในวันถัดมา น้าพรก็มาหาแม่ที่บ้าน แล้วก็พากันออกไปตั้งแต่เช้า แม่กลับมาอีกทีก็ช่วงประมาณเย็นๆ ในวันถัดมาอีกที่ร้านก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีขายไม่ค่อยได้ แกงก็เหลือเหมือนเดิม เป็นอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันณตอนนั้นแม่ก็เริ่มถอดใจแล้วล่ะ ว่าคงจะไม่ดีขึ้น น้าพรก็แค่คุย แม่ก็เลยโทรไปต่อว่าน้าพร ว่าพาไปกราบไหว้ไม่เห็นจะดีอะไรเลย ลูกค้าก็ไม่เข้าร้านเหมือนเดิมเสียเวลาเปล่า แม่ก็ต่อว่าน้าพรไป น้าพรก็เลยตอบกลับมาว่า มึงใจเย็นๆเถอะ รอดูไปสักเดี๋ยว น้าพรก็บอกให้แม่ใจเย็นๆ จนผ่านไปประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ ที่ร้านของแม่ก็เริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้น เยอะขึ้นเรื่อยๆมีอยู่วันหนึ่ง คือแม่เปิดร้านสิบโมง ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆคือไม่เหลือแล้วค่ะ แกงที่แม่ทำเอาไว้เป็นสิบกว่าอย่างไม่เหลือเลยเกลี้ยงหมดทุกอย่าง ในวันนั้นเป็นวันที่ขายดีที่สุดที่แม่เปิดร้านมา แม่ก็ดีใจมาก จนพอในวันถัดมา แม่ก็ทำแกงให้เยอะขึ้น และวัตถุดิบในการที่จะเอามาทำอาหารตามสั่งก็สั่งมาเพิ่มขึ้น เพราะว่าลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆอีก แต่ปรากฏว่าก็ขายได้หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยค่ะ ขายดีมาก ลูกค้าที่มากินที่ร้านก็มีทั้งลูกค้าที่กินประจำและลูกค้าขาจร ลูกค้าก็บอกว่าร้านของแม่อาหารอร่อยและถูกปาก จนผ่านไปประมาณ สองถึงสาม เดือน ร้านก็ยังคงขายดีอยู่แบบนี้ นาพรก็โทรมาหาแม่ และถามว่าเป็นยังไงบ้าง แม่ก็บอกไปว่าขายดีมากๆเลยคือขายหมดทุกวัน ก็คุยกับน้าพรอย่างเมามัน น้าพรก็ยินดีและดีใจด้วยที่มีลูกค้าเยอะ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่น้าพรก็เตือนว่า สิ่งที่มึงขอไปนะตอนนี้ก็ได้สมใจหวังแล้ว อย่าลืมไปทำตามที่บอกเขาด้วย เพราะศาลที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์นะ แม่ก็บอกไปว่าเออไม่ลืมหรอกนะ ก็ว่าจะไปทำให้อยู่ไม่ลืมหรอก แม่ก็พูดดิบดีว่าไม่ลืมเดี๋ยวจะไปทำให้ คือที่บ้านไม่มีใครรู้เลยนะว่าแม่ไปบนบานว่ายังไงบ้าง คือที่บ้านไม่ได้รับรู้อะไรเลย จนผ่านไปเป็นเดือนๆแล้ว แม่ก็ยังคงไม่ได้ไปทำ เนื่องจากว่าช่วงนั้นที่ร้านยังคงขายดี และยุ่งไม่มีเวลาว่างไปทำเลย จนแม่ก็ลืมไปเลยค่ะ มีอยู่คืนหนึ่งแม่ฝันว่า มีชายแก่แต่งชุดสีขาวมายืนชี้หน้าแม่และบอกกับแม่ว่า มึงได้ในสิ่งที่มึงขอแล้ว แต่มึงยังไม่ทำในสิ่งที่มึงพูดกับกูเลย ถ้ามึงไม่ทำ กูจะเอาคืนทั้งหมด จนพอในวันถัดมา แม่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปทำแก้บนอีกค่ะ แม่คิดว่า ถ้าหากว่าแม่ต้องปิดร้าน มันก็เสียลูกค้าอีก กะว่าจะหาวันหยุดไปทำ จนผ่านไปอีกแต่คราวนี้ล่ะค่ะ ทางเขาก็เลยเล่นงานกับแม่ แม่เรามีอาการป่วยแบบไร้สาเหตุ ในเช้าวันนั้น แม่ลุกขึ้นจะมาขายของแต่ลุกไม่ไหวค่ะ แม่บอกว่ามันปวดร้าวไปหมดทั้งตัวเลย ลุกขึ้นเดินไม่ไหวและกินอะไรไม่ได้ แต่แม่ก็ยังคงฝืนที่จะไปขายของ พ่อก็เลยต้องห้ามเอาไว้ว่าไม่ต้องฝืนให้พักผ่อน ของที่แม่เตรียมเอาไว้นั้นเดี๋ยวพ่อจะไปขายแทน ในวันนั้นก็ยังคงขายได้นะคะแต่ก็ยังคงหลงเหลือบ้าง พ่อก็เห็นสภาพของแม่อิดโรยมาก พ่อเลยพาแม่ไปโรงพยาบาล ซึ่งแม่ก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลให้น้ำเกลืออยู่ สามถึงสี่ วัน พอกลับมาบ้านแล้ว แม่ก็ยังไม่มีอาการดีขึ้นเลย สอบถามกับทางหมอหมอก็บอกว่าแม่ไม่ได้เป็นอะไรมาก เมื่อแม่ล้มป่วยที่ร้านก็ไม่ได้ขายของ เพราะแม่ไม่สามารถลุกขึ้นมาเตรียมของได้เลย จนที่ร้านก็ต้องปิดตัวลงไปเลยค่ะลูกค้าก็เลยหายไปหมด มีอยู่วันหนึ่ง น้าพรมาหาแม่ที่บ้าน น้าพรก็พูดกับแม่ว่า นี่ไงล่ะกูเตือนมึงแล้ว ว่าให้มึงรีบไปแก้บนให้เขาไม่อย่างนั้นนะ เขาจะมาเล่นงานมึง เพราะศาลที่นี่มันศักดิ์สิทธิ์มากนะเว้ย เตือนมึงแล้วทำไมถึงไม่เชื่อ น้าพรก็ด่าว่าแม่ไป จนกระทั่งในตอนนั้น ครอบครัวของเราเหมือนตกเหวเลยค่ะ แม่ก็ล้มป่วย รายได้หลักๆจากการขายข้าวแกงไม่มีเข้ามาเลย พ่อรับจ้างทั่วไป เงินที่หามาได้ใช้จ่ายในบ้านไม่เพียงพอ ชีวิตตกต่ำมากแม่เครียดหนักพ่อก็เครียด น้าพรก็เลยแนะนำว่า ให้แม่ฝืนตัวเองลุกขึ้นพาตัวเองไปแก้บนให้ได้ เพราะว่าแม่เป็นคนทำจะให้คนอื่นไปแก้มันก็คงไม่ได้ ลืมบอกไปนะคะ ในช่วงที่แม่เราล้มป่วยอยู่นั้น แม่เรานอนละเมอทุกคืนเลย พอตกดึก เราจะได้ยินเสียงแม่ร้องและพูดพร่ำเพ้อไปว่า อย่าเข้ามาอย่าเข้ามากลัวกลัวแล้ว คือแม่พูดอยู่แบบนั้น แม่บอกว่าแม่ฝันเห็นชายแก่คนนั้นมาหาแม่ทุกคืนเลย แม่กลัวจนหลอนผวาไปหมด ทางพ่อเลยพยายามที่จะพาแม่ไปทำบุญแก้บนที่ศาลนั้นให้ได้ ในวันนั้นเราก็ไปด้วยค่ะ คือพาแม่นั่งรถเข็นไป เพราะแม่ไม่สามารถเดินเองได้เลย ก็เอาของไปถวายตามที่แม่ได้บอกเขาเอาไว้ ก็ทำพิธีถวายของครบทุกอย่าง หลังจากนั้นมาแม่ก็มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ จนแม่สามารถกลับมาขายข้าวแกงได้เหมือนเดิม แต่ต่อจากนี้ไปแม่ก็พูดเตือนตัวเองว่า แม่จะไม่ไปบนบานศาลกล่าวอะไรแบบนี้อีกแล้ว แม่คิดว่า แม่ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของแม่เองจะดีกว่า แม่ได้รับบทเรียนจากการกระทำที่แม่ทำ และก็ถือว่าโชคดีมากที่แม่ของเราไม่ได้เป็นอะไรไปมาก ก็อยากจะฝากเตือนทุกๆคนด้วยนะคะว่า หากคุณไปขอบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้ อย่าลืมคำสัญญาที่ให้กับเขาไว้ด้วย เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะพบเจอเหมือนกับครอบครัวของเรา นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณบีด้วยนะคะ คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบและถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป ในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาในที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองเหมือนเดิมฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ